สวัสดีค่ะดิฉันพัชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสุริศลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของทางสถานีด้วยนะคะอ้ายนะคะ
ครับ ปีที่เท่าไหร่แล้วครบรอบเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสอง
นะ ห้าสิบสองปีแล้วอะนะครับ
อืมอายุอ่อนกว่าอ้ายนะ
แต่เขาสร้างประโยชน์มากกว่าไอ้ฮะ
<laughs> ค่ะเพราะว่า สโลแกนของเราที่คนไทยคุ้นหูนะก็คือ
อ่าอ่า
คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม
อ่า ครับ
นะคะ
แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังมีแคมเปญใหม่อะไรครับใช่อะไร
ตอนนี้คือตอนนี้ก็ทางของคือยุคนี้มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของโซเชียลด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีใครที่ติดตาม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ช่องสามเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือว่าสามารถที่จะติดตามในแอป
ครับ
สาม plus ได้มันเป็นแอปพลิเคชันนะคะเราต้องไปโหลดก่อนนะคะถึงจะติดตามเนื้อหาเรื่องราวต่างๆได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีสโลแกนเนี่ยที่หน้าจอขึ้นมาใหม่นะว่า
อ่าฮะ ครับ อืม
ดูทีวีกดสามสิบสาม
อ่า
ดูมือถือ กด สาม plus ติดตามเนื้อหาข่าวสารเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แล้วใน
อ่า
สาม plus เนี่ยมันจะมีสดด้วยนะสดทางทีวีด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมีแบบรายการต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกชมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราอยากจะดูรายการเรื่องเล่าเช้านี้โหนกระแสอะไรก็มีดูได้เรียลไทม์ด้วยนะอ้ายหรือจะดูย้อนหลังเนี่ยก็ได้นะ
เออ อ๋อ อ่าอ่าอ่าโอ้โหเยี่ยมเลย
ฮะเนี่ยหยุดดูในแอปนี้ได้เลย
นะ บางคนไม่ทันอ่าพลาดไปอะไรมาดูดูย้อนหลังได้
ใช่เพราะบางบางข่าวมันอยู่ในที่น่าสนใจใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
ดูหนังดูละครเนี่ยก็ได้ก็จะอยู่กับช่องสามได้ตลอดเลยนะคะอืม
ครับ อ่าฮะอ่า อ่านะนะไอ้ขอมาที่สโลกเซนปริศนาธรรมนะครับวันนี้ สโลกบอกว่าแสงสว่างสาดส่องทั่วโลกธาตุ สัตบุรุษปุถุชนร่วมชายคา ไม่ฟุ้งชั่วขณะจิตบรรเจิด อายตนะหก ขยับเมฆเคลื่อนบัง บทนี้แต่งโดยจางจั่วนะฮะแห่งราชวงศ์ถังนะครับอาอาจารย์ซิงหวินได้อธิบายว่า จิตเดิมแท้ของมนุษย์หรือธาตุแท้ของมนุษย์นี้ ได้ถูกเมฆดำแห่งอายตนะหกบดบัง อายตนะหกก็มีอะไรบ้างฮะ ตาหูลิ้นจมูกกายใจใช่ไหมเพราะพวกนี้พอมันเปิดปุ๊บมันก็จะรับไอ้เนี่ยนะฮะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเข้ามาแล้วมันก็จะไปติดกับ
ค่ะ ใช่
อายตนะหก
แล้วเราก็จะไปปรุงแต่งกับมันเลย่ตอบโต้กับมัน
ใช เพราะฉะนั้นในบทสโลกนี้จึงบอกว่าจึงต้องปราบปรามกำราบเจ้าโจรทั้งหกในกายเราให้อยู่หมัดซะก่อน
อื
อย่าให้กายวาจาใจเตลิดไปอย่างไร้สติกำกับ ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเป็นเรื่องแรกที่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนพึงตระหนัก
แหม่มเคยอ่านของภิกษุณีที่ไต้หวันเหมือนกันนะคะท่านก็พูดดีท่านบอกว่าอายตนะหกเนี่ยนะคะ
อ่า
มีเอาไว้สำหรับคิดดีพูดดีทำดี
อืม
ไม่ใช่ว่า เรามีตาเนี่ยเราก็ไปมองอะไรสิ่งไม่ดี
อ่า
เรามีหูเราก็ฟังในสิ่งที่ไม่ดี
อ่า
เรามีปากเราก็พูดในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราเองนั่นแหละ ที่จะรับรู้แต่ในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะเกิดอคติแทนที่เราจะรู้สึกคติแต่เรากลายเป็นอคติโดยไม่รู้ตัวแล้วก็สร้างนิสัยที่ไม่ดีอ่ะไม่รู้ตัวเลยนะ
อ่า ครับ อ่า
เออแล้วก็จิตใจเราก็ไม่ดีตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอ่อมองดี
เออ
ฟังเรื่องราวดีๆพูดในสิ่งดีๆชีวิตของเราจิตใจของเราก็ดีตามไปด้วยนะคะ
ครับ อ่า
ทีนี้ แขกรับเชิญของเราพี่หนึ่งเองเนี่ย
ครับ
แกก็ใช้ตรงส่วนนี้นะอ้าย
เออ
โดยวิ่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
อะไรที่ทำให้ทุกข์เนี่ยไม่เอา
ครับ
แต่ไม่ได้หลบหนีนะไม่ได้หลีกเลี่ยงนะ
อ่าอ่า
ทุกข์มี แต่ว่า เห็นว่ามันทุกข์เห็นว่าเราไปยึดทำให้เราเนี่ยเบียดเบียน
อืม
ตัวเราเองผู้อื่นก็ละมันไปแต่อันนี้เป็นเรื่องของแบบเรียนรู้ได้ได้ด้วยตัวเองนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาต้องขัดเกลาแล้วก็ต้องฝึกฝนไปฟังพี่หนึ่งพูดต่อเลยว่าเออตอนนี้เนี่ยแกแกใช้หลักอะไรของแกง่ายๆมากเลยแล้วก็ลองทำดูกันนะคะ พี่หนึ่งเหมือนกับว่าจะเน้นตอนนี้คือเรื่องของสติมากขึ้นนะเพราะว่าจากการวิ่งอ่ะที่ว่าต้องดูนะถ้าเราไม่มีสตินะ ถ้าเรามีสมาธิอย่างเดียวแต่เราไม่มีสติเนี่ยเราจะล้มได้นะ
ใช่ต้องใช้คู่ๆกันไปครับ
อืม
ก็คือเป็นธรรมะอย่างหนึ่งอ่ะผมก็มา
อืม
ผมก็ไม่ใช่แบบเป็นพุทธจ๋านะครับมามารู้มารู้ด้วยตัวเองเนี่ยครับมันก็คือธรรมะนี่แหละ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการวิ่งของเราเราก็สบาย
ครับสบายสบายเราไม่คาดหวังว่ามันจะต้องวิ่งจบวิ่งดีอะไรเงี้ยบางงานผมก็ถ้าไม่ไหวก็ออกแค่นั้นเองมันไม่ใช่เรื่องแบบสำคัญอะไรมาก <laughs> สำคัญคือเราได้ใช้ชีวิตนะช่วงช่วงนั้นแค่นั้นเอง
อืม
นี่ไง
มีความความสุขในในในแต่ละช่วงชีวิตนะครับ ไม่ไม่ต้องคิดไปยาวมากก็คือมีมีเป้าหมายได้แต่เราไม่ได้แบบไปตั้งเป้าจนโอ้โหยึด
อืม
แน่นหนาว่าจะต้องสำเร็จแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
มีแผนแบบยาวๆไว้
ค่ะ
มันก็เป็นกำลังใจให้เราครับว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่สำคัญคือเนี่ยเวลาที่เราทำอยู่มากกว่า
อืม
ขณะเนี้ย เราทำให้มันมีความสุขแค่นั้นพอแล้วครับ
อืม
อืม
หลายๆอย่างมาเนี่ยที่ฟังพี่หนึ่งพูดมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ คือ พี่หนึ่งได้มาจากอะไรล่ะคำคมอะไรเหล่านี้เลยเหรอคะที่ที่ดู
เจอด้วยตัวเองด้วยด้วยคำคมด้วย
อืม
พอพอมันทุกข์มากๆเราก็เริ่ม มองหา สิ่งที่จะมาช่วยให้เราแบบไม่ทุกข์พอเราไม่ได้เจอคำคมเจออะไรแล้วเราคิดตามเนี่ย อะไรอะรู้รู้ถึงคำที่เขาจะบอกเราได้เนี่ย
อืมอืม
เราก็คลายแล้ว
คำคำบางคำเนี่ย
ใช่
มันทำให้คนบางคนเนี่ยถึงกับปิ๊งได้นะจริงๆนะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
มันต้องมีสักข้อหนึ่งครับที่จะไปโดนใจใครครับ
อืมอืม
อืม
อย่างผมบางทีอ่านคำคมบางคำที่มันไม่โดนคือยังไม่โดนกับตัวไง
อืม
อ่า
อ่าเพราะอะไรที่มันปิ๊งเนี่ยคือมันใช่เราแล้ว
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
จำได้ไหมยกตัวอย่างสักคำหนึ่งได้ไหมที่มันที่มันปิ๊งเราเนี่ยมีไหมจำได้ไหม
ก็ของท่านพุทธทาสแหละเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วบอก
อ่าอ่าอ่า
บอกว่าเราไปยึดอะไรไว้ถ้าเราถูกอ่ะเราไปยึดอะไรไว้
อืม
เราก็ต้องคิดนะว่าเอ้ยเราไปยึดอะไรไว้ เพราะ การยึดของแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
อ่าอ่า
เขาต้องดูจากตัวเรานี่แหละ
อืม
เราไปยึดอะไรไว้เราทุกข์อะไรล่ะ
อ่า
เออเราก็ไปคลายมันเข้าใจมันแค่นั้นเอง
ครับ
มันก็คลายแล้วครับ
อืม
อืม
เพราะนั้นก็ปิ๊งขึ้นมา
เออเออ
แต่จริงคำเนี่ยมันง่ายมากเลยนะแต่ว่า
ง่าย
มันก็ทำยากเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เออ
คือเราต้องเข้าใจครับ
เออ
อืม
และพี่หนึ่งได้ไปแบบ ฝึกสติที่ไหนไหมหรือว่ายังไงหรือว่ามันรู้เองเลยมันเข้าไปแล้วมันก็ค่อยระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็ถ้าจะทำสติเนี่ยแหละก็ทำกับข้าวอย่างที่เคยบอกก็ทำกับข้าวเลี่ยมพงเลี่ยมผักมันก็คือการทำสมาธิ
อืมอืม อืม
ง่ายๆเลยครับ
อืม
แหม่มสงสัยนิดหนึ่งว่าถ้ามันแวบเข้ามาเนี่ยพี่หนึ่งตัดไอ้ไอ้เรื่องราวที่มันกวนใจออกไปได้ยังไงคะ
มันตัดไม่ได้หรอกครับถ้ามันแวบก็คือแวบเพียงแต่เราเข้าใจมัน
ว่ามันมาแล้ว
ใช่
ไอ้ความไม่สบายใจมาแล้ว
ใช่ครับ
ความเป็นห่วงมาแล้วถูกไหมคะ
คือไม่ใช่หนีปัญหาเพียงแต่ว่าปัญหาช่วงนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปแก้มันเลยในขณะนั้นนะครับ
เออ
คือยังไม่ใช่เวลาของมันอ่ะพอถึงเวลาแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็จะคลายไปเองมันก็มีวิธีแก้ของมันเองเข้ามาครับ
เออ เออ เออ
โดยที่เราไม่ต้องไปคิดล่วงหน้าไว้เยอะๆบางอย่างเราไปเร่งมันณตอนนี้มันก็เหมือนเพิ่มเป็นปัญหา เราไม่ต้องไปรีบไปแก้มันหรอก
อืม
เพราะว่ายิ่งรีบยิ่งเร่งมันก็เหมือนเพิ่มสะสมปัญหาเข้าไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
มันก็จะยิ่งทุกข์อะครับ
อืม
ซึ่งพี่หนึ่งเองก็ทำให้เป็นตัวอย่างแล้วจากที่เราเห็นว่าเรื่องราวของพี่หนึ่งไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็พี่หนึ่งใช้ตัวนี้แหละเรื่องของสติแล้ววันนี้มันก็ยังแซวพี่หนึ่งเลยนะคะว่า
อืมอืม อืม
โหมีความสุขมากเลยแบบว่านักวิ่งผมทอง
อืมอืมอืม
ครับผม
<laughs> ซึ่งถ้าคนอื่นเห็นพี่หนึ่งวิ่งเนี่ยคงไม่รู้หรอกว่าพี่หนึ่งเนี่ยสุขภาพเป็นยังไงคงคิดว่าพี่หนึ่งมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แข็งแรงผมว่ามันอยู่ที่ใจครับถ้าใจมันนำแล้วกายมันก็จะตามครับถ้าใจเราห่อเหี่ยวมันก็มันทำอะไรไม่สำเร็จหรอกครับผมว่ามันก็ไม่มีความสุขอ่ะคืออย่างน้อยใจเราต้องจูงใจมันมีความสุขในทุกๆเรื่องอ่ะเดี๋ยวมันก็จะ
อืม
ดีเอง
อืม
ครับผม
อืมอืมอืม
ค่ะ ทั้งนั้นทุกวันนะคะพี่หนึ่ง เอ่อเรื่องมันเรื่องมันก็ไม่เหมือนกันทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่หนึ่งเนี่ย มีแบบให้กำลังใจตัวเองตื่นขึ้นมาเนี่ยให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะ
ใช้ชีวิตก็สอนลูกด้วย
อืม
ว่าให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข สุขสุขจริงๆอ่ะ พอทำไปตอนเนี้ยเราทำไปอีกห้านาทีสิบนาทีหรืออีกสองสามวันถ้ามันกลับมาแล้วไม่ไม่สุขคือไม่สุขนะ
อืม
ต้องทำแล้วคิดกลับไปกลับมาว่าเออมันสุขจริงๆแค่นั้นเองคือใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้วแล้วเกิดมาจะไปทุกข์ทำไมใช่ป่ะความทุกข์เดี๋ยวมันก็มาหาเรา
อืม
ถึงไม่คิดมันก็ทุกข์อยู่แล้ว
ใช่
อืม
อืม
อืมทำชีวิตให้มันมีความสุขอะครับในรูปแบบของเรานะ
ค่ะ
อืม
สุขของคน ไม่เหมือนกันไง ทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุข
อืม
อืม
สอนลูก
ค่ะโดยไม่เบียดเบียนใคร
อย่า ใช่โดยไม่เบียดเบียนใครเน้นเลยครับบอก
อืม
อ่า
แค่นั้นเองคือมันจะสุขจริงไงแบบเนี้ย
ค่ะ เออ
ครับผม
คือคือหลายคนบอกว่าเออฟังแล้วมันดูง่ายๆดีแต่ผมคิดว่าความง่ายที่พี่หนึ่งพูดอะ
ครับ
ยอมรับมันซะปล่อยมันไปคือเหมือนกับคนที่ไม่แยแสแต่ไม่ใช่นะเท่าเท่าที่ผมฟังคุณหนึ่งนะ คุณหนึ่งปล่อยวางในสิ่งที่เป็นเหตุและปัจจัยที่จะทำให้เกิดทุกข์
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ปล่อยวางในสิ่งที่ตัวเองมีภาระหน้าที่อยู่เช่นนะทำอาหารให้ภรรยาดูแลเลี้ยงดูลูกสั่งสอนลูกคือของพวกนี้ก็ไม่ปล่อยวางเพราะเป็นหน้าที่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้สำคัญมากๆนะครับ พี่หนึ่งบอกอ๋อคุณหนึ่งบอกว่าจะไปไปไปเร่งทำไมเดี๋ยวมันก็หายเองถ้ามันไม่หายมันก็ปล่อยของมันไปอะไรเงี้ยคือว่าอันนี้คือวิธีคิดที่ลึกซึ้งมากนะ
ค่ะ
ปัญหาในโลกนี้นะครับหลายปัญหามากแก้ได้ หลายปัญหาแก้ไม่ได้ครับ
ใช่
แล้วเราจะไปทุกข์กับมันทำไม
ใช่ครับ
ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นของเราหรือเป็นของส่วนรวมก็ตามนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นภาระหน้าที่ของเราเนี่ยเราก็พยายามแก้แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ ก็ปล่อยมันไป
ใช่ครับ
บางเรื่องนะผมผมได้ยินคำนี้เพราะครูอาจารย์สอนผมมาว่าถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยให้ลูกหลานเราแก้ต่อไป
ครับ
ใช่
เออ คือคือเราจะไปกังวลว่ากูต้องไปแก้ทุกเรื่องแล้วก็อันนี้ก็ไม่แก้ไม่ได้นี่ก็ปล่อยมันไปบางอันบอกว่ามันแค่ผ่านเราแต่ว่าเวลาเนี้ยสำคัญเนี่ยทำไมเราไม่หาความสุขที่โดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นโอ้อันนี้ดีมากเลยอ่ะเป็นความสุขของคนน่ะคนหนึ่งนะฮะที่คุณจะเป็นใครก็ตามแต่ว่าถ้าทำได้อย่างคุณหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมว่ามัน มันเป็นสุขนะครับพูดตรงๆนะ
มันสงบนะ
มันมันสุขไปหมดครับ
อ่า
เออ
เออ
เพราะถ้าเราไม่เบียดเบียนใคร
คุณจะวิ่งหรือคุณจะทำงานหรือคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยอะไรที่มันเครียดมากๆแล้วก็หาเหตุมันซะแล้วปล่อยวางมันนะทิ้งมันไป
ใช่
เออ
ทีนี้เห็นบอกว่าอีก อันหนึ่งคือเหมือนพี่หนึ่งก็เพิ่งจะผ่านคุณแม่เสียใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็ยากทำใจเหมือนกันเนาะ
อ่า
ด้วยพี่อันนี้พี่หนึ่งใช้ใช้หลักอะไรยังไงอะคะ
ก็เข้าใจอีกเหมือนเดิมเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ท่านจะไป เป็นเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ผมเสียใจนะ
อืม
อืม
ก็คือพาพ่อไปด้วยเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเหมือนจะไปเยี่ยมแม่แหละ
ค่ะ
ระหว่างทางอ่ะ ช่วงบ่ายๆแม่ก็เสีย พ่อก็ยังไม่รู้อีก <laughs> ผมก็ยังไม่รู้ทำไงเหมือนกันตอนนั้นคือกลัวขับรถไม่ได้ถ้าพ่อรู้แล้วกลัวพ่อวายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ต้องเก็บอารมณ์ เข้าห้องน้ำไปร้องไห้เลยครับร้องไห้ในห้องน้ำเบ็ดเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ออกมาล้างหน้าล้างตา
เออ
ก็เสียใจแหละแต่ก็เข้าใจว่า สักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นแบบเนี้ย เราก็ไม่ได้ว่าจะอยู่กับเราไป นาน นานแสนนานมันเป็นไปไม่ได้ครับคือเข้าใจแหละ
อืม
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 ก็คือเราก็เสียใจให้เสร็จร้องไห้ให้เสร็จ แล้วก็ ใช้ชีวิตต่อ
อืม
เพราะคนที่ยังอยู่กับเรามีลูกเมียเราอะ
อืม
อืม
ถ้ามาเห็นเราเศร้าถึงแม่เราเหอะ ถ้ายังอยู่ก็ไม่อยากให้เราเห็นเราเศร้าอยู่ตลอดเวลาหรอกเราก็คิดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ค่ะ
เข้าใจ
อืมอืมอืม
อืมก็เหมือนเป็นการแบบบอกตัวเองแหละ
ครับ
คือคนที่เศร้าก็คือเราอะ
อืมอืม
ไม่มีใครคนอื่นก็เศร้าอะแต่เราอะเรารู้ตัวเราเองว่าเราอะเศร้า เราเสียใจอะไรเงี้ยแล้วแล้วเสียใจไปเพื่ออะไร
เออ อืม
อืมเพราะเพราะมันสิ่งมันต้องเกิดอะครับ
ครับ
อืม
อืม
ก็เข้าใจ
อืมอืม
อืม แล้วคุณพ่อล่ะคะ
คุณพ่อก็
เราเราบอกยังไงพอเราเข้าใจแล้วทีนี้
ต้องค่อยๆบอกแกเพราะ
เออ
อืม
ว่า อะไรนะแม่ภรรยาโทรมาบอกว่ายังไงก็ต้องบอกนะเดี๋ยวเขาไปเห็นที่งานเลยเนี่ยเขาจะรับไม่ได้ต้องค่อยๆบอกทีละหน่อยทีละหน่อยให้แกรับรู้บอกว่าตอนนี้แม่อยู่โรงพยาบาลนะ
อืม
เราเราก็ดูอาการแกบอกว่าเออพอรับได้พอสักพักแกก็จะคลายลงใช่ไหมเราก็ค่อยๆเริ่มบอกบอกว่าเออตอนนี้มาม่าไม่อยู่แล้วนะมาม่าไปแล้วนะบอกไปไหนอะอะไรเงี้ย ไปแล้วไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาก็โวยวายโวยวายอยู่พักหนึ่ง อ่ะ เราก็สังเกตอาการแกอีกเออพอแกได้รู้แล้วก็เริ่มคลายเริ่มก็ปล่อยแกบ่นไปแหละ
อืม
พูดเข้าใจเข้าใจ
อืม
ผมก็ขับรถต่อ
อืม
มา มาถึงงานเนี่ย
อืม
อืม
จนตอนแรกแม่อยู่โรงพยาบาลนะ พอมาที่บ้านก็คือ <laughs> จัดงานเรียบร้อยแล้ว
อืม
เออเพราะไกลมากผมขับจากกรุงเทพไปเชียงรายอะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ท่านเสียระหว่างที่ผมเดินทางนี้พอดี
อ
อ๋
ครับ
ืม
อค่ะค่ะ
อืมอืม
คือแบบว่าเนี่ยค่ะชีวิตนะบางทีเราเข้าใจแล้วเนี่ยเรายังต้องทำให้คนรอบตัวเราเนี่ยเข้าใจด้วยเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เราคนเดียวที่เข้าใจเอาตัวรอดได้นะคะ
ครับ
โดยที่แบบว่าเนี่ยทิ้งครอบครัวเอาไว้ให้เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
นี่ก็ถือว่าแบบว่าโอ้โหอานิสงส์เนี่ยมากมายก่ายกองมากเลยนะคือเราไม่ได้เอาตัวรอดคนเดียวอะ
เนี่ย
วันนี้ก็เรียกว่าเราก็ได้คุยกันถึงเรื่องของสัจธรรมนะคะ
ฮะ ฮะ
ที่ พี่หนึ่งเนี่ยมีประสบการณ์เนี่ยโดยตรง
ครับ
อืม
โดยที่เรียกว่าพี่หนึ่งเนี่ยเรียนรู้จากความทุกข์ของตัวเอง
ครับ
แล้วก็หาวิธีในการออกจากความทุกข์
ครับ
ซึ่งวิธีของพี่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
ฮะ
นะคะ หนังสือสวดมนต์
อ่า
ไม่เข้าใจ
อ่า
ยังทุกข์อยู่ ก็หาทางอื่น
ครับ
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสบายใจไม่ได้มีการหลีกหนีปัญหาแต่ว่าเอาตัวเองออกจากกองทุกข์ก่อน
อืม อืม
แล้วเมื่อตัวเองออกจากกองทุกข์ได้ ก็ ให้เนี่ยครอบครัวเนี่ยออกจากกองทุกข์ได้เช่นเดียวกันด้วยประสบการณ์ของตัวเองแล้ววันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะถ้าเกิดว่า
อืม อืม
ใครที่มีความทุกข์อยู่ในวันนี้นะคะก็ลองใช้วิธีง่ายๆแบบนี้นะคะกับตัวเองดูก่อนนะคะเผื่อว่าอาจจะช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อย
อืม อ่า ครับ
นะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยอนุโมทนาด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะแล้วถ้าเห็น นักวิ่งผมทองผมสีทองคนไหนเข้าไปทักได้เลยนะคะ
อ่า อ่าอ่า อ่า ไปคุยด้วยก็ได้
เขามีเพจนะชื่ออะไรนะคะ
คุณลุงสับปะรังเคครับ
คุณลุงสับปะรังเค
<laughs> สับปะลังเค
เคตัวเคครับ
อ่าฮะ
คุณลุงสับปะรังเค
อ่าฮะ
เฮ้ยมันเดี๋ยวนะ แปลว่าคุณลุงนี่ไม่ได้เรื่องใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือเป็นคนแบบ
<laughs> เออ
ธรรมดาไม่
เออเออ
ไม่ไม่ perfect ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ค่ะ แต่ว่าเป็นคนดีมีปัญญาค่ะ
สับปะรังเค
อ่า <laughs> ถ้างั้นถ้างั้นก็ทุกข์มากกว่านี้แล้วนะฮะเออ
เข้าไป ใช่ใช่อ่ะงั้นก็เข้าไปทักคุณลุงสับปะรังเคนะแต่ว่าเรื่องราวนี้ไม่สับปะรังเคแน่นอนนะคะอ่ะวันนี้เวลาของรายการธรรมในใจก็หมดลงแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะคะเราสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
เออเออ เออเออ อ่า ครับ สวัสดีครับ
เรามีคนทักว่าไปบวชมาเหรอไม่ใช่นะ <laughs> พอดีตอนนี้เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ
อย่างคุณเก๋เองเนี่ยนะคะคือแบบก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าเคยปฏิบัติธรรมค่ะขอถามนิดนึงว่าเราปฏิบัติธรรม ได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เราเป็นผู้หญิงทำงาน active แล้วก็อยู่ในโลกสื่อสังคมการเมืองแล้วเราก็มั่นใจในตัวเองสูงมาก แต่ว่าเราก็รับมือกับความเครียดไม่ค่อยได้แล้วก็ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันมันคงต้องหาคำตอบด้านในเพราะว่ามันใช้เหตุผลอย่างเดียวไม่ได้เนาะธรรมะมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติทั้งที่ในเชิงเหตุผลเราเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าจิตมันมันบังคับไม่ได้มันเป็นจิตส่วนลึกเพราะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นก็เลยได้รู้จักการวิปัสสนาแต่ว่านอกจากนั้นก็คือเป็นแรงบันดาลใจอื่นๆจากคนรอบข้างที่เราคิดว่าเขาทำให้เราทุกข์ตอนนั้นแหละนะคะ คนใกล้ชิดคนรอบตัวแต่ว่าตอนนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าไม่ใช่เขาหรอกเป็นเราเอง